สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบม GOT7 นะคะในวันที่ 11 เมษายน แบมแบมได้เดินทางมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในงาน High Tide Metal World Concert ระหว่างที่คุณดีเจนุ้ยที่เป็นพิธีกรในงานกำลังสัมภาษณ์แบมแบมอยู่นั้น แบมแบมก็ได้ทักคุณดีเจนุ้ยว่าพี่ไม่เปลี่ยนทรงผมเลยนะครับ ดีเจนุ้ยก็บอกว่าพี่เปลี่ยนไม่ได้ พี่พยายามแล้ว
แต่ว่าพี่นุชนี่ไม่เคยเปลี่ยนทรงผมเลยนะ
เปลี่ยนไม่ได้อะ
เปลี่ยนไม่ได้
พยายามจะเปลี่ยนแล้ว
โอเคครับผม
แต่ยืนยันว่าเป็นผมจริงไม่ใช่วิกนะ
โอเคได้ผม
ต่อมาแบมแบมก็มีแซวดีเจนุ้ยอีกว่าคิดถึงยูคยอมไหมทำเอาดีเจนุ้ยเสียอาการเลยนะคะ ถามแบมแบมกลับมาว่าทำไมถึงถามกันแบบนี้ แบมแบมก็บอกว่าก็ตอนนั้นที่ไปออกรายการ I Can See Your Voice
คิดถึงยูยอมไหมครับ
ว้าย ทำไมอ่ะทำไมถึงถามแบบนั้นล่ะ
ก็ตอน I Can See Your Voice ครับตอนนั้นนะครับ
คุณก็คิดถึงทุกคนล่ะ
อ่าครับผม
แต่คิดถึงสุดๆก็คือแบมแบม
อ๋อขอบคุณมากครับ
โดยตอนนั้นในรายการดีเจนุ้ยดูจะชอบยูคยอมมากๆนะคะ เล่นในรายการกับยูคยอมตลอดเลย ไปหาดูย้อนหลังกันได้ ซึ่งหลังจบงานดีเจนุ้ยก็มาลงวิดีโอที่แบมแบมแซวดีเจนุ้ยมาลงใน IG ส่วนตัวนะคะ พร้อมบอกว่าก็คือมาแซวดีเจนุ้ยโดยตรงแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า และใต้โพสต์ของดีเจนุ้ยก็แอบเห็นคุณนิกกี้ณฉัตรมาเม้นแซวด้วยนะคะ บอกว่าน่ารักแบมแบมนะ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ